มือใหม่ควรรู้นะครับ ในกรณีที่ขับรถบรรทุกแล้วไปติดอยู่บนทางลาดชัน อาจจะติดไฟแดงหรือ รถติดอะไรพวกนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปจอดติด นะครับ ให้เราทิ้งระยะห่างคันของเราคันหน้าประมาณสัก ไม่น้อยกว่าห้าเมตรนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อคันหน้าออกตัวไปคันของเราต้องออกทีนี้วิธีแก้ไขปัญหา ในกรณีที่รถอาจจะต้องไหลถอยหลังนะครับ เพราะว่าถ้ามือใหม่โดยมากก็จะ ออกตัวแล้วรถไหลถอยหลังนะครับ บางคนถึงขั้นแบบเหงื่อออกเลยนะฮะ ที่แก้ไขปัญหานะครับก็คือเราเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งหรือสองนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เท้าขวาซึ่งเหยียบเบรกไว้แล้วนะครับ แล้วก็เท้าซ้ายแล้วก็ปล่อยคลัตช์ออกมาเกือบสุดนะครับ เกือบสุด แล้วก็เท้า ขวา เลื่อนมา เหยียบคันเร่งให้ไวนะครับ ซ้ายก็ปล่อยคลัตช์ออกเลยนะครับ แบบนี้รถจะไม่ไหลนะครับ